หัวเราเป็นโล่คุณเด้อนี่ อุ้ยเออ ปลาบู
เออปลาบูบูพี่อ้าย
บูพีไอไปแล้วจักบาทแล้วครับบูพีไอนะ
บูพี่อ้ายหา
พูดนะได้ยังล่ะครับ ได้ข้าวหลาม
ข้าวหลามกับอาหารทะเล
โอ้จักบาทนี่คือไงแต่ข้าวหลาม
มักของใหญ่มักของใหญ่
ห้าสิบบาท มาปลูกเองขายเอง
จ้า
ปลูกอยู่บ้านเหมือนแอเฮานี่บ่ครับ
จ้าจ้า
ข้าวกล้องโลละห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อหอมนุ่ม ปลูกเอง ปลูกเองขายเองตลาดนัดบ้านเหมือนแอทุกเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะที่เราขายนี่ล่ะปลูกอยู่บ้านเหมือนแอพร้อม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับมื้อนี้ผม อยู่ตลาดเช้า บ้านเหมือดแอ เป็นตลาดนัดชุมชนครับผมตลาดนัดชุมชนบ้านเหมือดแอ ตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับผม มื้อนี้ลมหนาวกลับมาอีกแล้วครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันครับผม ไปพี่น้องย่างเข้าไปทางในนำกันทางนี้ก็สิแม่นกล้วย โอ้ย แม่นหยังกันล่ะจุ่มนี่ส้มผักเสียน ผักเสียนหรือผักกาด ผักเสียนจักบาทละแม่ผักเสียน ถุงละสิบบาทเออ ได้อีหยังคือได้หิวเสียเด้อเจ้า
ได้มาก
ได้ทุกอย่าง โอ้ย ดูนะ ตั้งแต่พี่น้องขายบักแตงปลูกเองขายเองเลยครับเด้อเบิ่งนะ เอ้ย แตงเศร้าบาทปลูกเองขายเองผู้เฒ่าบ้านเฮาถ้าเราได้หยังบาทนี่ โอ้ถึงกับได้ฝากไปรอบนึงแล้ว รอบนี้ย่างเนื้อกินบ่บาดนี้ หอยมะแรงผู้สามสิบห้าบาทเด้อพี่น้องเด้อโลหนึ่ง ถ้าเสียแบบรถต้มให้แล้วก็มี
สามโลร้อย
สามโลร้อยแล้ววะว่ายังอยู่ทางนั้น แดงจอแดงมาพอกันกำลังเซลฟี่ไปเลยครับโอ้กักกระดาษเกากีเรา เนี่ยพี่น้องเกากีใส่ไข่ย่ำนี่แซ่บเด้อหนาวๆจังสิ สิบบาทสิบบาทคือเกา โฟกัสตาเกากี ปิ้งไก่ครับผม เอาเขาไปเลาะเบิ่งทางในก่อนคนกำลังมาหลาย เดี๋ยวจังวนมาอีกรอบหนึ่ง
หยังปวดขาเลย ฮะ เอฟ ซี หยังน้อเพจหยังน้อ ปอปอ
เนี่ย บักหวายเราก็มี บักแตงบักแตงกวางจักบาทนี่ครับ กวางละเศร้าบาทเด้อครับเด้อผักดังขมเราก็มี เบิ่งนะ ข้าวโพดแบบต้ม ก็มีหรือสิเอาบ่ทันต้ม นะเราเฮ็ดโอ้ต้มแล้วจักบาทนี่ครับแบบนี้ เศร้าบาทคือสามมัดห้าสิบอีกต่างหากของบ้านเฮาพี่น้อง เราก็ต้มมาเราบ่ทันได้มัดอยู่ ต้มมาใหม่ๆเก็บมาใหม่ๆหรืออยากเอาไปต้มเองก็ได้โอ้โหโทษโทษโทษ เหยียบขานึงเหยียบขาอีหลาหน่อยแล้ว คุณแม่พี่น้อง ช่วงนี้ผักงามหลายนะครับเดินแนวอยู่แนวกินบ้านเฮา อาด พุ่นนะของแม่แล้วก็มีไปเบิ่งกะหล่ำแม่เราคือต้นซ้อนตัดมาใหม่ๆเลยป๊าด หัวเราเป็นโล่พุ่นเด้อนี่ อุ้ยเออ ป๊าดหัวจักบาทละพ่อนี่
เจ็ดสิบครับ
ป๊าดว่ามันเป็นโล่บ่จักหนัวป๊าด หัวบักใหญ่หนึ่งตัดมาเป็นหัวเลยตัดมาใหม่ๆเลยเด้อครับเด้อโอ้แต่ว่าหัวงามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อผักบ้านเฮา เอ้ย กะหล่ำ นะ ของ สินค้าคือเหลือน้อยแต่ละพ่อ เบิดว่ะ <laughs> เอ้าอันนี้ก็บ่มาตัวนี้ทั้งคาง บ่เห็นเนี่ยแต่ว่ามื้อมื้อวานน่ะเห็นอยู่วานแรงอะนะครับ ครับวันนี้บ่เห็นเสาเฮ้ยเพิ่นบ่ทันได้ไป เออผู้ใดเอียงผ้าปูที่นอนผืนละร้อยโอ้ยหลายสีหลากสี มักแบบใด นะพี่น้อง โอ้ ผู้ใด ผ้าปูที่นอน อืม นะ เดี๋ยวเรา ใส่กรอกเนื้อใส่กรอกหมู ก่อละห้าบาทหกห่อห้าสิบคุณแม่เรา หม่ำก็มีหม่ำจักบาทสันแม่นะ หม่ำคอละเศร้า อันนี้คอละห้าแต่ว่าห้าสิบบาทได้หกห่อ เนี่ยเราแถมพร้อม อืม แม่ค้าบ่หลายปานใดครับมื้อนี้แต่ว่าคนซื้อหลายอยู่แม่ค้าเบาบาง นี่นะพูดอะ โอ้ย ผู้ใดมักปลูก มาเด้อพี่น้องเด้อไผมักปลูกยามเนี่ย
ไม่ตายค่ะ
บรรยากาศกำลังดีปลูกผักงามๆ
อยากเหลืองแหละมันต้องการอาหารแหละ
อื
ต้องลงแปะแล้วค่ะ อันนั้นก็แม่นบ่
ม
แม่นค่ะ อันจักบาท กะหล่ำสิบบาทค่ะ
ผู้ใดมักปลูกก็มาซื้อไปปลูกพี่น้องผู้ใดขี้คร้านปลูกก็มาซื้อไปกินก็ได้พุ่นแบบใหญ่แล้วก็มี แบบน้อยก็มี โอ้ เบี้ยผัก ผักกาด เพิ่นเอิ้นผักกาดกรอบผักสลัดอิหยังกินโอ๊กอิหยังแหน่บ่ซื้อเพิ่นหลายอย่าง บักโอ้ยกล้วยบ่ครับนี่คือหยัง
อันนี้เป็นพุทธรักษาด่างพุทธรักษาด่างทองค่ะ
โอ้ โอ
เป็นไม้มงคล
้แนมมาว่าแม่นบักพร้าวตอนแรก เออเถื่อเป็นไม้มงคลเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เบี้ยผักเราหลาย อันนี้เนี่ยบักโม่
จ้าเอารถให้ก็ได้เหลือเศร้า เหลือเศร้าบาทค่ะแม่
อันนี้
ลดให้เลยซื้อสองตัวอันนี้ลดสิบบาท
อันนี้เบี้ยบักเมลอนบ่ครับเพื่อบักบักแตงโมนี่
อันน้ำเอ่อน้ำเต้ายาวค่ะ
คืองาม โอ้ นี่หลายอย่างเลยครับ ดูนะไผมักปลูกมาซื้อไปปลูก
อะไรนะคะ
ตะกร้ากระปุ่นน้อยๆนึงนั่นได้หลายต้นเด้อครับเด้อของเรา
สลัดแดงค่ะ
มีสลัดแดงสลัดเขียว
สลัดแดงสลัดแก้วสลัดหอม
อันเป็นถาดจักบาทครับแบบนี้พี่
สามสิบค่ะ
โอ้ได้หลายต้นอยู่เด้อครับเด้อ
จ้าได้หลายต้นค่ะ
ดูนะ ไผมักปลูกมาซื้อไปปลูกไผขี้คร้านปลูกมาซื้อไปกินได้พุ่นแบบใหญ่ก็มีพี่เราขาย
ได้ ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
ปลูกแบบโอ้ครับ
ไม่มีค่ะ
อื
มีแต่เบี้ยสลัด
ม เขาเขาไปปลูกลงดินก็ได้แม่นบ่ครับก็ปลูกแบบไอ้เป็นท่อน้ำก็ได้เนาะอ๋อ
ถ้าเป็นออร์แกนิก ออร์แกนิกจะลงดินค่ะ
งามๆเด้อครับเด้อเบิ่งนะ
โปนิกจะใส่น้ำ
อืม
ค่ะ อันนี้สลัดสลัดไอ
งามเด้อครับผักเรา
ก็ผัก ผักกาดขาวเขาเรียกผักกาดขาว
เบี้ยผัก
พริกก็มีค่ะ
อืม หลายอย่างครับผมตลาดเช้าวันพุธ ตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐบ้านเฮา
ร้อยห้า
โอ้เกือบมาบ่ทันปลา ปลาบูปลาบู
เออปลาบูบูพี่อ้ายไปแล้ว
บูพี่อ้ายไปแล้วจักหวัดแล้วครับบูพี่อ้ายนะ
บูพี่อ้ายหาสี
พูดนะไก่ก็มี
เออไก่ก็มีไก่บ้านหัวหอมหอมปีกมีเบิด
เออ อืมจักบาทครับแบบนี้เป็นกอง ห้าสิบบาทได้ครับเด้อปลาขาวโอ้เขียดอันนี้เราก็มีเขียดจะหน้า
อ่ะน้องทอดมานี่
เขียดไส้เขียดจะหน้า
ทอดสิ
<laughs> เขียดกระด้าง
น้องทอดมา
นะ
ทอดมาหา
เรานั่งอยู่ในศาลาหน่อยนี่แหละ
แบบนี้ไม่มี
นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวดมไปยังได้กระเป๋า
ไป ย่างไปเลาะครับผม ย่างไปน้ำกันไปใส่แล้วนะส่งลูกค้า <laughs> ส่ง ส่งกระเทียมลูกค้าครับบริการส่งบ่เป็นส่งออนไลน์นะส่งฮอดรถ <laughs> พ่อค้ากระเทียมพ่อค้ามะเขือเทศ ปกติแดดสิออกเด้อพี่น้องเด้อมุมนี่แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศอึมครึมบ่มีแดด บรรยากาศคือฝนสิตกนี่ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม
วันนี้ใส่กรอกมันเฮ็ดเบิดขายเบิด
เออจังว่าผมว่าอยู่คือบ่เห็นนั่นอีหยังเกาะไอ้มัมกับแหนมแม่หอยอยู่นี่
สั่งลง
อื เฮ็ดบ่ทันเลยบ่แม่
เอาไปเต็มตาเนี่ยเฮ็ดบ่ทัน
ก็เลยเหลือแต่ผักมาขาย
อันนี้ผัก
โอ้กามให้ร้านมาขาย <laughs> ว่าอยู่ก็บ่เห็นใส่กอกหอยอยู่นี่
อันอยู่งานน่ะสร้างผู้ละห้าร้อยผู้ละพันลูกไปเดินไปเทศให้
เฮ็ดบ่ทันเลยเนาะแม่เนาะ ครับ <laughs> ครับวันนี้เรามีแต่ผักมาขาย พี่น้องเบิ่งเด้อ ผักมีสี่ใบบ้านเฮา ผักกระจ่อน กำละสิบบาทโอ้ยงามๆเลยผู้เฒ่าบ้านเฮาปลูกเองขายเองนี่พี่น้องนี่ อยู่ข้างทางนี่แนมไปอยู่ให้หน้าเราเหลืองว่ามันแปลงดอกไม้ โอ้ โหโพ มันนี่เหลือแต่ปลาดุกเรา
เออปลาดุก
<laughs> โลเท่าไหร่ล่ะครับมันนี่ปลาดุก
น้ำเหล่าแล้วบัด
สี่สิบบาทด้วยครับเด้อปลาดุกโลละสิบขีดความละวาน ถ้าสิบเอ็ดขีดนี่เป็นโลโลหนึ่ง โลกว่า <laughs> โอ้ยปลากอใหญ่ปลากอสดเราเบิดล่ะมื้อนี้ เหลือแต่แบบนอกเด้อครับเด้อ นี่ปลาเรา คือเก่าเรามาขายตลาดเช้าบ้านเหมือดแอตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลครับ ดูนะ
แม่กินยังก่อน
ได้ยังล่ะครับ ได้ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
โอ้จักบาทนี่คือใหญ่แต่ข้าวหลาม
มักของใหญ่
ห้าสิบบาทมักของใหญ่
ชอบของใหญ่ครับชอบของใหญ่
กากขนาด ข้าวหลามเท่าใดข้าวหลามใหญ่บังละห้าสิบบาท
ว่าห้าเลยราขายไปเลย
อืม อย่างละทางนะ
นี่ตัว
อืม โอ้โหไข่เข่าไข่หนึ่ง โอ้ นะครับ งาน มุมนี่ ขายน้ำมาทันเลยแบบนี้บักละมุดเรา คนกำลังเลาะมาลังมา
แข็งแรงอยู่คือเก่า
คือเก่า คือเก่า
อืม โอ้ยปูนา ปูนาถุงจักบาทนี่ครับ
โอ้ยซาบาทจ้า
เศร้าบาทเด้อครับเด้อขุดเอา
หอยกระซ่าบาท
หอยก็เศร้าบาท
หอยกระซ่าต้มตีนนี่ก็สี่สิบลูกงัวนี่ก็ร้อยเดียวค่ะ
โอ้
อ่ะเส้นสื่อในเด้อค่ะครีเอเตอร์อย่าสิท่าอย่างเดียวหลาย
อันนี้ต้มตีน <laughs> คุณปิ่งคงปิ่งข้อเราก็มีฟิงไฟไปในโตอีกต่างหากได้เปรียบหมู่ได้ย่ำเนี่ย <laughs> ได้ฟิงไฟ
อีหน่อยเป็นยังไงพอน่ะหน่อย
<laughs> อ่ะ
เป็นยังไงพอ
โอ้
แต่มือนั่นใช่ปะ กระท่าลูกเล่าลูก
นี่พี่น้องเวลา ของน่ะสายแล้ว โอ้ย กักขนาดแล้วกำลังเลี้ยงของแพ็คของเลยพี่น้องเลยโอ้ยเห็นหน้าเห็นตายังเตือนบ่ได้ไปทางนั้นจ้าเตือนแต่วัดบ่ได้เรียนตลาด <laughs> โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเราก็มาขายอยู่นี่ล่ะทุกเสาร์วันพฤหัส ตลาดเช้าบ้านเหมือดแอ่ครับตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐมาเลาะเบิ่งได้ครับเป็นตลาดนัดชุมชน สิว่าน้อยก็บ่น้อยเด้อพี่น้องก็ก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่ครับแต่ว่าเป็นตลาดนัดในชุมชนนะครับ คนก็เลาะมาหลายอยู่ บรรยากาศก็คึกคักแบบตลาดนัดบ้านเฮาแหละครับ นี่เบิดแทบทุกอย่างแหละได้อยู่ได้กินช่วงนี้ก็สิมันของหัวของสวนนี่ล่ะ นะ
ได้หนูได้หนู
น่ะเต็มตะกร้าละบันว่างหันว่าเบิดแล้ว <laughs> ของเล่าว่างหันว่าเอาไปไว้แล้วรอบนึงว่าซั่นน่ะหมายมารอบนี้เต็มตะกร้าคือเก่า <laughs> คุณ มีหอดน้ำผัก จักบาทแม่น้ำผัก ก็เจ้าคือกินดีแท้ผมก็บ่เคยกินเนี่ยนะแม่เราลองเบิ่งกันได้แล้วว่ะ <laughs> เหือ
เอาฝากไว้
ว้าว พี่น้อง ลงเก่าลามเลยได้กินบ้านเฮา เฒ่าผู้แก่
อยู่ได้แหละมันบ่ตก
ไปเอา
ตกช่วงตากแล้วมันตาย
สามสิบบาท
นี่ขายดีที่บุกพริกเจ้าที่มีบ่ อันข้าวบาทเบิ่งใส่กระ นี่ไงชมพักเรื่องชมพักนี่มาเอา
ไปเอา ย่างไปเบิ่งข้างหน้าอีกพี่น้อง ช่วงนี้ผักและงามหลาย ผักงามงามเลย หนาวจังสิ
เออคือเก่า
นี่เดียวแนวมันแสบหนาวหนาวจังสิ ไม่ใช่บาทนะครับแบบนี้ห้าบาทเนาะ
ได้แล้วก็กินพร้อมแล้ว
ใส่ไปน้ำกินไปน้ำนี่ล่ะ <laughs> ห่อนๆนึงเอ้ยหนาวหนาวจังสิก็กินหุ่นบ่ต้องเอาน้ำจิ้มนะครับบ่เอาเกือบ
ได้ขายดีมัน
<laughs> ล้างเนี่ยพิงไฟน้ำเนาะ <laughs> ครับ
ก็ยอมไม่ยอมผู้ใดมาถ่ายรูปโอ้ยหลานนอน
ขอบคุณครับ <laughs> อ่าเลาะอยู่รอบมื้อนี้แหละ เบิ่งเลยครับอู้นี่เพิ่นขายดีเนาะคน
ดีนี่ตัว
ก็เจ้ามักปลูกดีเนาะ ขายดีขนาดเบี้ยผัก
แม่น
ผู้ใดเพิ่นมักปลูกพี่น้องครับมันงามเด้อปลูกแล้ว
แม่นแม่นแม่น
นะครับ
ให้รอบแรก
เนาะลูกค้าเราหุ่มดีขนาดเลยวนมาหมองร้านผักอีกนะ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดบ้านเฮาครับลมหนาวว่อยๆมาอีกแล้ว ช่วงนี้พุ่นน่ะผ้าปูที่นอนเล่าพื้นละลอย บรรยากาศสีสันตลาดนัดบ้านเฮาครับผม พี่น้องเฮากำลังมาหาเลาะแล้ว บรรยากาศหนาวๆ แต่ว่าแม่ค้าเป็นบางๆนะครับมื้อนี้นี่ปกติช่วง ฟังนี่แม่ค้าก็สิเต็มมื้อนี้แม่ค้าก็ว่างแน่ มาเอา เอาไปเลาะเบิ่ง เราเดี๋ยวไปหาเบิ่งซุปคอกับซุปเห็ดกระด้าง
เอาสามสิบหนึ่งบอก จักบาทบักเขือเทศ ใหญ่บ่ เอาตัวนี้สิบตัวใหญ่ยี่สิบ ค้างไว้แล้วก็ของพี่ดอกไม่ได้บาท กินด้วยกิน กล้วยดิบ
<laughs> เขาอย่างนะพี่เขากล้อง โลนึงบ่ครับเนี่ยโลนึงห้าสิบบาท
สิบบาทอ่อนนุ่ม
ข้าวกล้อง ปลูกเองขายเอง
จ้า
ปลูกอยู่บ้านเหมือนแอเฮานี่บ่ครับ
จ้าจ้า
ข้าวกล้องโลละห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อหอมนุ่มปลูกเอง ปลูกเองขายเองตลาดนัดบ้านเหมือนแอทุกเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะที่เราขายนี่ล่ะปลูกอยู่บ้านเหมือนแอพร้อม
เสียงกระจือแล้ว
ครับผมขอบคุณครับ <laughs> ที่เราขายอยู่มุมนี้ล่ะพี่น้องทุกเช้าวันพฤหัสบดี บ้านเมือดแอ รถยาวลงไปพุ่นก็สิเป็นอ่างน้ำที่มองเพิ่นลอยกระทงล่ะครับเพิ่นจัดงาน ผัก ผักแบบบ้านๆเฮาปลูกเองขายเองถุงจักบาทละพ่อบักแตงนี่ ถุงละซาวบาทเด้อพี่น้องเด้อ นั่งโต้ลมหนาวอยู่นี่ล่ะ <laughs> มึงแม่เราเนื้ออยู่เนื้อกินเอ้าคือบ่ค่อยมีละมื้อนี้เฮาเบิดแล้วเนื้อกินน่ะ
นี่เด้นี่ไอ้นักกิน
ซุปคงซุปคอเฮ็ดกระด้างอีหยังน่ะบ่มีบ่มื้อนี้
เออมันเบิด
อันนี้เป็นหยังซั่นแม่
อันนี้ลาบป่าลาบปลาตองสิบบาท
ลาบปลาตองสิบบาทคือเก่า
เออสิบบาทคือเก่านี่ผัก
ว่าสิเอาซุปเฮ็ดกระด้างบ่มีเนาะมื้อนี้
ซื้อเฮ็ดกระด้างบ่ได้สู้
มื้อนั้นแซ่บซุปเฮ็ดกระด้าง
บ่อ้าอันนั้น
ครับ ซุป อันนี้แก้วยังบัดเนี่ย
เจียวข้าปลาแห้ง
โอ้ยเลยสิได้ซุปเฮ็ดกระด้างนี่ล่ะกับอีหยังล่ะบาด
เจียวปลาแห้ง เอาหยังเอาสมผักเอางุ่นที่เนี่ยมันนี่
ปักกะมีวุ่นอีปูหน้าเหลือถุงหนึ่ง
เออ
ข้าวต้ม
เออ
ข้าหุ่มแล้วแล้วไม่เอาเอาลาบปลาตองกันล่ะครับลาบปลาถุงหนึ่ง
เอาจักอัน
เอาอันเดียวก็พอ
ว้าย
<laughs> ตอนแรกว่าเสียวอันนี้ยังกว่ามื้อนั้นเอาซุปเฮ็ดกระด้างไปคือจังแซ่บ
เดียวเนาะ
เออเอาอีกโอ้ยยังมาข้าสันแนวกินอีกอันหนึ่ง
เอาหยังเอาส้มผักบ่
ส้มผักกับมี
แน่เอาหยัง
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวกินกันเอาอันนี้อันนี้แล้วจักบาทกว่าเหรอ อันละห้า
อันละหาหาอันเช้า
เอาสองอันนั่นละให้มันเป็นเศร้าซะสั่น
โอ้
<laughs> เอาใส่น้ำกันรถไหมเอาใส่ถุงน้ำกันรถครับ
เอาให้สามอัน
มื้อนี้มาโอ้แถมอีกต่างหากโอ้ย
แถมอีกต่างหาก
คุณอ่ะลมหนาวมาแล้ว
เออโตลมหนาว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นาเตี้ยกินหยัง ได้ได้ละเห็ด
<laughs> เนี่ยเราขายอยู่นี่นะ
สามสิบบาทก็ยังเห็ดอ่อนก็มีอยู่ใส่ เห็นเขาเจ้าซื้อมา
เฮ็ดกันดะเมื่อเพิ่นขายอยู่มุมนี้บ่ผมเห็นอยู่เฮ็ดบดนะครับ ครับนี่อยู่หม่องทั้งหลังหม่องลูกชิ้นนี่ครับอันนี้เฮ็ดกระด้างบ่ครับนะ กระด้างถุงละสามสิบ เฮ็ดบดก็มีครับ <laughs> พาหน่าจะกินแม่แล้ววะขายเบิดก่อนแล้ว นะ บรรยากาศตลาดนัดบ้านเฮา ซื้อแล้วเพิ่นก็เมื่อ พาย่างไว้เบิ่งข้างนอกจักหน่อยนึงครับอ่างน้ำเพิ่นที่เพิ่นใส่จัดงาน ต่างๆครับของตำบลขามป้อมอันนั้นสิเป็น อ่าง สระเพิ่นเอิ้นสระใหญ่ สระน้ำใหญ่สระใหญ่ส่วนหน้าพุ่นสิเป็นบ้านนางามครับที่ผมยืนอยู่นี่เป็นบ้านเหมือดแอ ไปทางขวามือพุ่นสิเป็นบ้านขามป้อมครับเวลามีงานลอยกระทงงานอีหยังของตำบลขามป้อมสำหรับเพิ่นก็สิมาจัดอยู่นี่แหละครับ มันสิเป็นเดินเป็น เวทีไว้ถ่าจัดงานอันนี้เป็นหม่องลอยกระทง ตลาดนัดเพิ่นก็สิขึ้นอยู่เดินนี่เลยครับ ทุกเช้าวันพฤหัสบดีครับตลาดนัดบ้านเหมือดแอตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับผม